สวัสดีครับพบกับเครื่องผสมอาหารTMR by ป๋านิตย์หัวใสใจดีครับวันนี้นะครับเราจะทำการ แนะนำนะครับวิธีการดูแลรักษาเครื่องยนต์นะครับว่าต้องดูแลตรงไหนบ้างนะครับตัวนี้ครับเป็นรุ่นขนาด3คิวนะครับ3ระบบนะครับใช้หัวรถไถแทรกเตอร์นะครับในการ ปั่นนะครับตัวนี้ใช้เป็นของคูโบต้า18 แรงนะครับ มาดูที่เครื่องยนต์นะครับก็ดูแลตามระยะเลยครับถ่ายน้ำมันเครื่อง กรองเติมน้ำอะไรก็ดูแลกันไปนะครับอันนี้มาดูของTMRครับก็จะมีที่อัจจรีครับจุดที่1นะครับคือตรงนี้นะครับเป็นลูกรอกดันสายพานนะครับ2นะครับก็เป็นจระบีอัจจระบีครับตรงนี้ครับ นี่ที่อัจจระบีนะครับ3นะครับก็เป็นยอยนะครับผมกระบาดนะครับ อันที่4นะครับอยู่ข้างล่าง ก็จะเป็นยอยเหมือนกันครับ จากจระบีทั้งหมด4จุดนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น น้ำมันเกียร์ครับเกียร์สโลตัวนี้ครับจะเปลี่ยนทุกๆ1ปีนะครับใช้ประมาณ 2.5 ลิตรนะครับนี่ครับตรงนี้นะครับเปิดฝาออกมาครับก็สามารถเปลี่ยนได้เลย2นะครับ ที่เปลี่ยนน้ำมันนะครับ ก็จะเป็นตรงนี้นะครับผม เป็นน้ำมันเฟืองท้ายนะครับ เบอร์140นะครับก็ อยู่ประมาณครึ่ง สายยางตรงนี้นะครับ จะมีรูเปลี่ยนอยู่ตรงนู้นนะครับตรงท้ายนั่นนะครับ <coughs> การเปลี่ยนนะครับผมก็เปลี่ยนปีละ1ครั้งเหมือนกันนะครับ น้ำมันที่ใช้ก็อยู่ประมาณ8ลิตรนะครับ7-8 ลิตรนะครับใช้น้ำมันเกียร์นะครับเบอร์140นะครับผม ส่วนใบมีดนะครับก็อยู่ที่การใช้งานครับผม แนะนำให้เปลี่ยนอยู่ที่ประมาณ3-6 เดือนนะครับต่อการเปลี่ยน1ครั้งนะครับ ใบมีดก็จะเป็นใบมีดสามเหลี่ยมนะครับสามารถหาเปลี่ยนได้ตามท้องตลาดทั่วไปเลยนะครับให้ใส่ใบประกบคู่กันนะครับผม ครับ การรักษาครับก็มีเท่านี้เลยครับผมน้ำมันไม่รั่วไม่ซึมนะครับก็ไม่ต้องเติมครับแต่ถ้ารั่วซึมก็ดูเรื่องประเก็นหรือดูเรื่องลูกปืนนะครับก็ตรงนี้จะมีรับประกันสินค้าที่6 เดือนนะครับผม ตัวนี้ครับเครื่องตัวนี้ก็จะไปอยู่ที่เขมรนะครับผมตอนนี้ต่างประเทศก็สนใจเครื่องผสมอาหารTMRเรา หลายประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นลาวนะครับเขมรนะครับผมตอนนี้ก็ออกไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับยังไงวันนี้ก็กราบลาไปก่อนนะครับกล่าวคำว่าสวัสดีครับ